เออตกนางลานเมื่อนี่แล้วบัดนี้ นะ สัมภาษณ์ได้ไหมครับ <laughs> แกทำไมเนี่ยใครบอกแกเนี่ย
โบ๊ทบอกแกะครับ
<laughs> อันนี้เขาเรียก ซีซีอะไรซีพัดลมเหรอ
ครับ
จุดประสงค์คือกันมันขาดใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่มันก็ไม่ขาดเนาะ
ไม่ขาด
เออมันจะขาดคราวนี้แหละ สวยแน่ อันนี้มัน อันนี้ อันนี้มันจะต้านความถี่มันจะมันจะ drop ความถี่บางความถี่ลงอ่ะ อ่าถ้าเราใส่ไอเนี่ย อ่าเราก็ไปชดเชยความถี่ใน cross เหมือนเดิม แล้วก็ไปดันขึ้นเหมือนเดิมตรงที่มัน drop ลงอ่ะ ความจริงแล้วไม่ต้องใส่ก็ได้ ไม่ต้องใส่แล้วแล้วมันก็จะตัด มันจะตัด มันมันจะทำหน้าที่เหมือนเป็น cross อีกอย่างหนึ่งแต่ว่ามันจะตัดสูงเกินไป ให้ตัวเนี้ย ผมก็เลยให้ถอดออกเราใส่ตรงไหนเราเราใส่เข้าไปตรงนี้อ่ะ
นี่ครับ
สามทางเพราะว่าเรามี speakon สองตัว ก็เลยเลขหนึ่งเป็นเสียงกลางเลขสองเป็นเสียงแหลม ปกติมันหายหน้าตู้เนาะพี่
ครับผม
เดี๋ยวปิดกลางแหลมไว้ก่อน บึบบึบบึบปกติเนี่ยเวลาเบสที่มันหายหน้าตู้เนี่ยก็คือ ฝั่งนั้น
ครับ
มันมาหาเราสมมุติตรงตรงที่เราหายใช่ไหมฮะ
อ๋อ อ๋อครับ
ฝั่งฝั่งฝั่งนี้มันมาเนี่ย
ครับผม
ฝั่งนั้นมาเนี่ย
อ๋อ
ถ้าเราอยากให้มันดีขึ้นก็ต้องหาตู้ที่มันมีมุมกระจายเสียงที่มันแคบ
อ๋อครับ
เดี๋ยวผมจะเปิดฝั่งนั้นดูแล้วพี่ก็ดูเส้นกับผม
อ๋อครับผม
ดูนะ เอาพี่เอาแบบไหน
เอาแบบแรกครับพี่
อ่าแบบแรกเหรอ
ครับ
เดี๋ยวฟังแบบแรก แบบแรกหายเลยนะตรงนี้
อ๋อครับ
แต่มันได้ตรงนี้
อ๋อครับผม
เอาตรงกลางเหรอ เอาพี่พี่ชอบแบบสองใช่ไหม
แบบ แบบนี้ตรงตรงหน้าเวทีมันจะเร้าใจนะครับ
เออลองลองไปฟังดู
นะครับ
เดี๋ยวนะ อันนี้คือวิธีเราเรา เราเลือกสองอย่างครับ วิธีแก้ปัญหาเบสหายหน้าตู้สำหรับตู้ลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้ได้หน้าตู้นะครับ อันนี้ได้หน้าตู้แต่หายกลาง อะไรปะ เยอะ
เออได้อยู่ครับ
เออได้เยอะเนี่ย โต๊ะไอ้แบบนี้แบบใหม่แล้วเนี่ย
อ๋อครับ
มันจะหายเป็นทางยาวตรงนี้เฉย
อ๋อ
เดี๋ยวคนเดี๋ยวคนจะเลือกหาเองหรอกตรงไหนเขารับใจเขาจะไปเอง
อ๋อ อ๋อครับผม
เราเอาหน้าตู้ดีกว่า
อ๋อครับ
ตอนนี้หน้าตู้เราได้
อ๋อครับ
เนี่ยได้เลย
อ๋อ เอานี่นะพี่
เนี่ย
เอานี่ครับ
เอาอันใหม่เนาะ
ครับผม
ครับ นี่แค่แคบๆตรงนี้เองพี่
อ๋อครับ อ๋อ
เนี่ยนิดเดียวแค่ขยับมาก็ได้ละ
อ๋อครับ
โอเค ตอนนี้เรา พอละ โอ้มืดให้ เห็นปะนะ
เดี๋ยวครับกำลังไปเอาไฟครับ
ช่างเธอคนงามขอปล่อยตามตามวาสนา พี่ไม่มีปริญญาควันตามองหน้าก็เหมือนลืมได้ลืมไป ลืมไปนะลืมได้ก็เชยพี่จนนะคนไร้เงินเดินยามตอกน้องบอกว่าโส กอดกับคนจนนะ หน้ามนก็บ่นละว่าเหม็น กอดคนมีขี้เป็น เนื้อเย็นใจเต้นตาโต อาชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจละผัวไม่เป็นโก ตกเย็นนะนั่งเบนโชโกอย่างนี้ถึงลืมพี่ชาวนา แม่นายไก่ลง แล้วคงมีไข่เต็มท้อง ว่ายไปตามลำคลองน้ำนองลอยล่องทารา ใครก็เต็มตัว เต็มตัวละกลัวก็ไม่มา น่าอายและขายหน้าแม่ปู่จ้าเป็นดารากลางแปลง อาสิ้นสุดกันที่น้องมีผัวไม่หลับไปนายแม่ดอกท้อก็หวานให้ทานและเกื้อหนุนบุญแรง แม่นายไก่ลง อาจากดงระวังจะส่องแสง อาถูกกินนะจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยนอนตามซอยโสมโสม ชุดนี้ในจังหวัดสามแซ่ก็ได้กันนะครับทำบุญร่วมชาติตะวันลงขันต่อได้ก็ได้กันนะครับ เย้ ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมตน แต่ว่าเราสองคนนะไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องโศกสาร อารักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี ละพี่จะทำบุญต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลากอดลาน้องจ้าคนดี อากอดลาน้องจ้า น้องจ้าจงได้ปราณี ขอหอมสักทีเจอคนดีก่อนพี่จะจากไป ละพี่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนละอาโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนาถ้าเพียพราง ไป ละบุญมีพบกันชาติใหม่ อย่าได้อย่าได้อาวรณ์ ละพี่บวชเป็นพระจะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ละถ้าหากนงเยาอาศัยข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบังอ่อนขอลางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักซ่อนพี่อ่อนใจ ละพี่บวชเป็นพระจะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ละถ้าหากนงเยานะใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบังอ่อนขอลางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักซ้อนพี่อ่อนใจ สลับสเปนกันแล้วกันพี่น้องช่วงนี้ครับผมหมอลองหมอลำใจช่วงนึงกันแล้วกันนะครับ หมอลำเมียหมอลำกุหลาบแดงแข้งใจต่อกันแล้วกันพี่น้องช่วงนี้นะครับ